หลังจากที่เราได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการลาป่วย การลากิจส่วนตัว และการลาพักผ่อนกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เรามารับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการลาคลอดบุตร และการลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรกันได้เลยค่ะ การลาคลอดบุตรเป็นการลาหยุดราชการของข้าราชการสตรี ซึ่งมีครรภ์ในช่วงก่อนคลอด วันคลอดและหลังคลอด ซึ่งข้าราชการมีสิทธิ์ลาคลอดบุตรครั้งหนึ่งได้ 90 วัน โดยจะลาในวันที่คลอด ก่อนหรือหลังคลอดก็ได้ รวมแล้วไม่เกินระยะเวลา 90 วัน นับต่อเนื่องรวมวันหยุดราชการด้วยค่ะ โดยให้ได้รับเงินเดือนระหว่างลาไม่เกิน 90 วัน โดยให้เสนอหรือส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาก่อนหรือในวันที่ลา โดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ แต่ในกรณีไม่สามารถลงชื่อในใบลาได้ ให้ผู้อื่นลาแทนได้ค่ะ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้ว ต้องเสนอและส่งใบลาโดยเร็ว ซึ่งหากวันที่ลาคลอดบุตรตรงกับวันหยุดราชการ เสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ให้เริ่มนับวันทำงานเป็นวันแรกของการลาคลอดบุตร 90 วันค่ะ การลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร เป็นการลาหยุดราชการของข้าราชการชายเพื่อไปช่วยเหลือภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายที่คลอดบุตร โดยกำหนดหลักเกณฑ์ต้องเป็นภริยาที่ชอบด้วยกฎหมาย และลาครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 15 วันทำการ จะลาเป็นช่วงๆเว้นระยะไม่ได้ค่ะ โดยให้ได้รับเงินเดือนระหว่างลาได้ไม่เกิน 15 วันทำการสำหรับข้าราชการที่ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ภริยาคลอดบุตร มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนระหว่างลาไม่เกิน 15 วันทำการ และหากลาเมื่อพ้น 30 วันนับแต่วันที่ภริยาคลอดบุตร จะไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลาค่ะ เว้นแต่ผู้มีอำนาจอนุญาต อธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นสมควรจะให้จ่ายเงินเดือนระหว่างลานั้น แต่ไม่เกิน 15 วันทำการ โดยให้เสนอหรือจัดส่งใบลาก่อนหรือในวันที่ลา ภายใน 90 วันนับแต่วันที่ภริยาได้คลอดบุตร ได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการลาคลอดบุตร และการลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรกันแล้วนะคะ ตอนต่อไปโปรดติดตามรายละเอียดการลาไปศึกษา ฝึกอบรม ปฏิบัติการวิจัยหรือดูงาน การลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ การลาติดตามคู่สมรส และการลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพกันเยอะๆนะคะ